สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กับคุณพานบุญนะครับ เขาเล่นเป็นม้าดำ อือหือ มาคู่ซะด้วย ไปครับผม ไปครับผม เขาเอาขุนไปด้านขวานะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาโคนไปเคาะหน่อย ไปขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปเลย อืม เขาตีปีกซ้ายแล้วด้วยนะครับ ดันขึ้นไป ทิ่มขึ้นเลย ทิ่มขึ้นไปครับผม โอเค เขากินอ่ะ เราก็กินเหมือนกัน เออ เกิดรูขึ้น โอเค เราดันขึ้นไปก่อนครับ เขาจะทิ่มปิดนะครับผม ไปครับ แน่ เขาจะเอาลงมา ไป โคนบู โคนบู กินไปเลย กินไป กินให้หมดไปเลย ไป ต่อมาไปเลย เขาไม่ต่อนะครับผม เราหงายไปก่อน เดี๋ยวดูดิเขาจะทำอะไรเหรอ เราไม่กินครับผม เราแยงเรือดีกว่า หรือว่า เออ เราแยงเรือดีไหม อืม แป๊บนึงนะครับผม เอ่อ ตัวกินตัวนี้ดีกว่า โอเคครับผม โอ้อยากจะกินอะ ไป เม็ดไปอีกตัว กำลังไม่พอ ไปครับ กินไปเลย ไหนเขาจะทำอะไรเรา กินไปเลย เขากินตัวนั้นนะครับ อืม เรากินตัวนี้ เขากินโคนเราไม่ได้นะ เพราะว่า เอ่อ ไม่แกเบี้ยเราคุมอยู่ อ่ะ คราวนี้ถ้ามาเขาไม่หนีเราจะกินมาเขา อ่า โอเค ไปครับ ไปครับ ม้าซิกแซกแล้ว เขาต่อเบี้ย เอ้ย ต่อเม็ดนะครับ เราดันขึ้นไป เราไม่ต่อ นี้ครับผม อ่า เขาต่อเลยเว้ย กินดีครับ เดี๋ยว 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 เออ ได้ไหมนะ เออ ต้องกินว่ะ ท่านผู้ชมครับ เราต้องกินครับ ดันขึ้นไปเลยครับ เขากินไม่ได้นะ เพราะว่า เอ่อ เม็ดเราผูกเบี้ยอยู่ เฮ้ย เดี๋ยว กินฟรีนะ กินดีครับ อ้าวเขาอีกรอบกับคุณพานบุญนะครับผมไปครับเบี้ยขึ้น มาตาม เม็ดไป โคนขึ้นครับ ดันครับ ดันครับ ดันครับผม ดันขึ้นไป อ่ามาครับเล่นเป็นไม้โยงขวาเดี๋ยวเอากำลังโถม ฝั่งนี้ให้เยอะๆเลยดีกว่าแบบ เขาชอบบุกฝั่งเอ่อเขาชอบขุดไว้ฝั่งขวานะครับเดี๋ยวเรากำลังไว้ฝั่งขวา เขาจะเล่นเรือเราฝั่งนู้นเราทิ่มปิดไปเลยดีกว่าครับ ไปครับผม โอเค เอ่อเขายังกินเราไม่ได้นะครับ โอ้เริ่มได้แล้วไปครับ เขาน่าจะเอาเรือลงมาได้หนึ่งลำแต่ว่าเราทิ่มปิดไปแล้ว เอาโคนไปอุดนะครับ เอาไงครับกินเลยไหม เฮ้ย แม่เจ้าเขากินเลยครับท่านผู้ชม ไปครับ โอเค ต่อไปเลยเขามีเรือลำเดียวเรากลัวเราซ่าได้กินครับผม อืม ไปเลยครับ ดันขึ้นไปเลย พวกเราเยอะครับเราเล่นพวกเยอะแล้วไปครับหน้ากระดานเลยหน้ากระดาน ดันขึ้นไป แหม ดันขึ้นไปครับตัวนี้ เจาะรูฝั่งนี้ด้วยดีกว่าโอเค เขาจะเอา ม้ามาวนนะครับโอเค เรารู้ทันเราอุดนี้ก่อน กินไปเลย กินไปเลยครับ กินครับ ไปครับดันครับ โอเคไปครับ โคนไป เอ่อเราเอาตัวนี้กินครับเราโคนกิน อ่าไปครับม้าไปอีกตัวหนึ่ง อ่าเราทิ่มลุกอย่างนี้นะครับ เรากินงี้ครับ เราเน้นแบบเอาได้เปรียบนะครับก็คือฟาดเบี้ยให้หมดอะไรเงี้ย ไปเห็นไหม ถึงแม้เขาจะมีพวกโคนอะไรเยอะแต่ก็เจอฝูงเบี้ยไม่ได้หรอก ฝูงเบี้ยมันโหดกว่า เนี่ยกินให้หมดเลยบงเบี้ยเนี่ย นะครับโคนไปสกัดไว้สกัดทับ หากินโคนไปเลย หากินม้า โอเคเขามาต่อครับกินไปเลยครับผม โอเคกินโคนครับกินโคน แทงขึ้นไป นี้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  กดดันครับกดดัน ทำอะไร เขาจะมาลุกเรานะครับ เรากินโคนเขาก่อนดีกว่า เขาก็ลุกได้ทีหนึ่งโอเค กินโคนครับ อ่า กินโคนครับ เราจะกินโคนให้ได้ กินได้แล้วครับ เพราะว่า <laughs> เขาเปิดไม่ได้นะครับ โอเค อ่ะ เรา ลุกไป โอเค เขาลุกตานั้นนะครับ ก็ไปครับ เม็ดเราเตรียมพร้อม โอเค ไปครับ กินโคนครับ กินตัวใหญ่ๆ โอเค อ่ะ เราจะกินโคน เอาไงครับ โคน โคน โคนคุณพี่จะทำไง กินครับผม ไปครับผม อืม ลุกไปเลย ดันลงมาครับ สร้างความกดดัน อ่ะ เขาจะมากิน กินไปเลยครับผม เรามีเรือนะ โอเค อ่ะ เขากินตัวนั้น เราลุกตัวนี้ครับ ไง ยืดไปนิดนึง เอาไงครับ กินครับ เข้าไปอีกแหละ